สวัสดีค่ะใหม่สุคนธวานะคะ วันนี้ก็มาที่ phoenix อีกแล้วค่ะ มาทำไมบ่อยๆ ก็ผมยาวเร็วค่ะ ก็ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติคนผมสั้นใช่ไหมเราต้องสระผมทุกวัน มันก็จะเป็นคนที่แบบผมยาวเร็ว เราต้องทำยังไงก็ต้องซอย เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องละครไม่ต่อเนื่อง ทีนี้วันนี้ก็เลยมาสระผมแล้วก็มาซอยผมด้วย ทรงแบบไหนก็คงจะต้องออกแนวแบบ เปรี้ยวเก๋ชิคเหมือนเดิมอะค่ะ ก็คงจะต้องคง character ผมสั้น เพราะว่าคนก็จะจดจำภาพผมสั้นไปแล้ว วันนี้ไม่ได้ทำสีผมด้วย เพราะว่าสีนี้กำลังโอเคอยู่แล้ว อย่างที่พี่มุ้ยได้บอกไปว่าสีที่ทำครั้งที่แล้วมันจะอยู่ ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะไม่อยู่ แต่มันก็อยู่จริงๆ ทุกครั้งมันจะต้องมาทำสีพร้อมกับการที่ซอยด้วย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มันไม่ต้องมานั่งแบบทำสีอะไรเลย ถือว่า happy ค่ะ แล้วก็ดูแล้วกันว่าครั้งนี้พี่แจ็ค จะซอยแบบไหนให้ จะเป็นสั้นข้างยาวข้างเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยนไปเลย เก๋แค่ไหนเปรี้ยวยังไงต้องรอดูนะคะ เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง เปลี่ยนโฉมไหมคะ ก็สั้นขึ้นอีกแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณก่อนละกัน ทุกๆครั้งที่ใหม่มา phoenix ทุกครั้งนะคะ ก็จะมีคนมาตัดตามเยอะมาก ซึ่งครั้งที่แล้วพี่แจ็คบอกว่า ไอ้คำพูดของใหม่ที่พูดขึ้นมาเล่นๆว่าพี่แจ็คตัดผมทรงบ๊อบโคตรเท พูดไปในคลิปเล่นๆ แต่ว่าดันมีคนมาตัด แล้วเอาคำคำนี้มาให้พี่แจ็คตัดเยอะมาก บอกว่าอยากตัดบ๊อบโคตรเท อันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่มาตัดตามนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เทไหม ก็ไม่ได้เทอย่างครั้งที่แล้ว แต่มันออกทุยๆมากกว่า ทุยๆ เพราะว่าจริงๆแล้วหัวใหม่มันเป็นคนหัวแบน พอเวลาถ้าสมมติมันไม่ตัดทุยเนี่ย มันก็จะดูแบบ เหมือนเดอๆด่าๆแบนๆเรียบๆใช่ไหมพอตัดทุยขึ้นมาปุ๊บก็จะดูมี layer ดูแบบหัวสวยขึ้นมาทันที วันนี้ตัดไอ้หนวดอะไรนะ หนวดปลาดุกออก ตัดตรงบ๊อบโคตรเทออกก็จะดูแบบว่าเท่ากันมากขึ้นก็ต้องลองเปลี่ยนสไตล์ค่ะ ครั้งที่แล้วหรือว่าครั้งก่อนๆมันก็จะเป็นออกแนวเปรี้ยว ครั้งนี้ก็จะออกแนวเด็กมากขึ้น แล้วก็ดูหวานมากขึ้น คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ ส่วนสีผมวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าช่างมุ้ยยังทำสีให้สตาฟเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาที่ siam สแควร์วันปกติจะไปที่บายพาสเพราะฉะนั้นดีทั้งสองสาขามาได้หมดเลยนะคะ ตัดสินกันดูว่าวันนี้สวยไหม ขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะคะที่ตัดผมให้ใหม่ทุกครั้งแล้วก็ประทับใจทุกครั้งแล้วก็รู้สึกดีทุกครั้งแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบผมสั้นก็ต้องติดตามใหม่แล้วก็ดูใหม่เป็นไอดอลแล้วก็มาให้พี่แจ็คหรือว่าให้ช่างที่เนี่ยตัดก็แล้วกันนะคะฝากด้วยละกันค่ะขอบคุณค่ะ